เปิดตัวได้อย่างสุดปังสำหรับละครแม่เบี้ยของทางช่อง เจ็ด HD ละครดราม่าสุดลึกลับในตำนานที่ผู้จัดอย่างพี่เอ ศุภชัยนำกลับมาเป็นละครเวอร์ชั่นใหม่ ทุ่มงบแบบไม่อั้น คว้านางเอกสาวนาวทิสานาฏมาประกบคู่กับเอสกันตพงศ์เป็นครั้งแรก ทำเอากระแสเปรี้ยงตั้งแต่ตอนแรก เพราะแฟนๆถึงกับต้องยกนิ้วให้กับความสวยละมุนของสาวนาว พร้อมกับลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่านางเอกสวยสะกดแทบละสายตาไม่ได้จริงๆ ขนาดตอนแรกกระแสยังดีขนาดนี้ ความเข้มข้นหลังจากนี้แฟนๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะทีมงานแม่เบี้ยเวอร์ชันนี้เขาเป๊ะจริงอะไรจริงนะน้องนะ